สวัสดีครับผม Jord Seaman ครับนี่วันนี้เป็นงานเก็บสีเรือนะครับเป็นเรือตกปลาอลูมิเนียมผมทำสีมา สามสี่ วันไม่ได้หยุดเลยนะครับวันนี้ก็เป็นงานเก็บสีครั้งสุดท้ายอ๋อเป็นสีชูโกกุทั้งระบบนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตามมาชมกันเลยดีกว่าครับ
เมื่อประกอบเชื่อมเรือทั้งลำเรียบร้อยหมดแล้ว ขั้นตอนต่อมาเราก็ทำความสะอาดครับ ขัดผิวบางๆไม่ให้ลื่นถ้าลื่นนี่สีจะไม่เกาะนะครับ แล้วเราก็เดฟด้วย พี ยู ซี พี ยู ซี นี่ สามารถพ่นสีทับได้แล้วก็ทนต่ออุลตราไวโอเลตนะครับ
เอา นะครับเรามาดูโซนห้องเก็บสีเตรียมงานด้านสีพ่นเรือนะครับ สีก็เป็นตระกูลของชูโกกุทั้งหมดนะครับล็อกหน่อยนะครับห้องนี้ <laughs> ในการเตรียมทำงานด้านสีเตรียมสีพ่นเรือโดยเฉพาะนะครับ นี่ตัวนี้ครับ เอ ร้อย Primer เห็นไหมครับ นะฮะส่วนผสมก็ Part B นะครับ Part A Part B นะครับเอาละครับนะครับเราไปดูตอนพ่นกันเลยดีกว่า
ขั้นตอนต่อมาก็ระบบพ่นสี สีแรกที่เราจะสัมผัสผิวอลูมิเนียมที่เตรียมพร้อมไว้คือ สี เอ ร้อย Primer ของชูโกกุ ซึ่งเป็นตัวเกาะผิวอลูมิเนียมโดยเฉพาะ สีตัวนี้สำคัญมากนะครับ ต้องพ่นให้ทั่วทุกทุกซอกทุกมุมที่เราจะพ่นสีจริงทับลงไปนะครับ รับรองว่าสีจริงจะเกาะแน่นยาวนาน
ระวังขึ้นข้างบนโตไปโดนป้อมแล้วไปสายไปหยาดซ้ำแต่ที่เดิม <laughs> ไป
อันนี้ผมจะเป็นเทคนิคพิเศษที่ผมใช้พ่นเรือบางบางส่วนของเรือนะครับ จะเป็นผิวเอ่อหยาบๆเหมือนกับผิวส้มนะฮะ มี texture บางๆ และอันนี้ก็สวยดี ผมใช้สี ทู เค นะครับ เป็นสีรองพื้น ทู เค จะเป็น ทู เค สี่ต่อหนึ่ง หรือ สอง หนึ่ง ก็ได้นะครับ ผสมคนให้เข้ากันข้นๆ แล้วก็ใส่ทินเนอร์ อะคริลิกทินเนอร์ก็ได้ ลงไปสักประมาณสัก สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คนให้เข้ากันแล้วก็ใช้หัวกาพิเศษพ่นออกไปนะครับ ลมอ่อนๆจะออกมาเป็นเม็ดที่สวยเชียว อันนี้แล้วแต่ความชอบของของแต่ละคนนะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าดูดีเชียว ลองดูนะครับ ฝาครอบอีกแป๊บนึง เอาโอเค หมดแม็กเหรอ
Mm. Hey, hey, I better leave, but where to? I never wanna know. Hey, now, call me a thief, but I thought I heard it on the radio. Summer sun, summer like rain, summer like healing, summer like pain. Show me, why do you care? I'm a black vulture singing.
ขั้นตอนการเช็ดคราบก็คือคราบพวกนี้ต้องเช็ดนะไม่เช็ดพ่นเข้าไปเนี่ย สีเนี่ยละละเอียดมากเรากรองสีมาเพื่อใช้ในการ พ่นนะครับต้องเงามันเพราะฉะนั้นการเช็ดคราบนี่เป็นสิ่งสำคัญ ครับ ก่อนพ่นสีจริงขั้นตอนสุดท้ายนะฮะ เราเช็ดฝุ่นด้วยผ้าแห้งธรรมดาเขาใช้ผ้ากาวนะฮะ จะดูดฝุ่นที่ค้างๆออกให้หมด แต่เราก็ใช้ผ้านี้ได้ครับ แล้วก็เป่าลมให้ฝุ่นออกให้หมดแล้วเราก็จะได้พ่นสีจริงครับ เอาละ
Clean out the way.
Oh, nature waits. Now come, come around, come on naked. Too much skin is how we get in. Oh, get me high, love me dry. Medicate a new waterway. Now close your eyes.
เป็นการเก็บสีครั้งสุดท้ายนะครับ นะฮะ สิ่งที่ตกค้างหลุดลอดสายตา ช่างสีขึ้นไปนั่งบนหลังคาหลังคาอุปกรณ์ อะไรขึ้นไปวางได้นะสัมภาระแข็งแรงมากขึ้นจะขึ้นไปนั่งตกปลาสองคนสามคนก็ได้นะครับ อันนี้ที่กำลังพ่นอยู่ก็คือแท่น แท่นติดเสาวิทยุ แล้วก็ติดตั้งไฟไฟทิ้งสมอนะครับเรามาดูกันอีกครั้งนะครับ ดูรอบๆลำอีกครั้ง เป็นสีที่ผมดีไซน์ ไว้ตั้งแต่ทีแรกในการออกแบบนะครับสีดำเทาเข้มแล้วก็ตัดแดงนะครับ ถ้าวิ่งกลางคืนเราต้องมีแสงสว่างจากไฟเรือพอสมควรนะครับไม่งั้นเรือที่ร่วมสายน้ำด้วยกันอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ไม่เหมือนเรือสีขาว ตอนที่สิบเอ็ดทำสีเสร็จถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะฮะเหลือแต่ติดตั้งอุปกรณ์นะครับตอนที่สิบสองตอนต่อไปก็ติดตั้งเครื่องยนต์แล้วก็ลองเรืออย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยขอบคุณมากสวัสดีครับ
Hey, hey, I better lean, but where to? I never wanna know. Hey, now, call me a thief, but I thought I heard it on the radio. Summer sun, summer like rain, summer like healing.